สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ลูกชายบ่นว่าอยากกินแซลมอนนะคะ แซลมอนดองนะคะ แม่ก็จัดให้เลยค่ะ อันนี้เราซื้ออยู่ที่แมคโครนะคะ ตัวนี้ก็ตกอยู่ที่ตัวละ 500 กว่าบาทเลยค่ะทุกคนนะคะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็ถูกด้วยนะคะเราทำการแล่เอาหนังออกก่อนนะคะ ทุกคนค่ะนะคะแม่ก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะคะทุลักทุเลมากนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะแล่หนังมันออกนะคะ ทุกคนนะอันนี้ครั้งแรกที่ซื้อมาทำเองเลยนะคะหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้แล่หนังมันออกง่ายกว่าเดิมเมื่อกี้มันแล่ยากมากนะคะ เอาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้กำลังเริ่มแล่หนังออกก่อนนะคะ แล้วเพื่อที่จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อที่จะเอามาดองกับน้ำดองของเราที่เราเตรียมมาไว้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะนี่เลย 500 ถือว่าคุ้มนะคะ ตัวนี้ตกอยู่ที่ 500 กว่าบาทนะคะไปซื้อที่แมคโครนะคะ ทุกคนค่ะนะ ทำการแล่หนังออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ทุกคนค่ะนะอันนี้นะคะถ้าเราซื้อมาทำกินเองมันจะคุ้มกว่านะคะ และได้เยอะด้วยนะ อันนี้แม่ก็ทำการหั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดองน้ำดองกันเลยค่ะ น้ำดองเขาก็มีขายนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยนะคะ สูตรนี้อร่อยแน่นอนนะคะ คุณแม่ฟันธงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือโรยลงไปเลยค่ะกระเทียมแล้วก็หั่นพริกใส่ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ใส่กระเทียมไปด้วยตัวนี้นะคะ คุณแม่ก็จะหั่นตอนนี้ทำก็ประมาณตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็คุณแม่ตอนเย็นกินได้เลยนะเขาบอกว่า ดองอย่างน้อย 2 ชั่วโมง แล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะหรือก็เอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ ไปลองทำกินดูนะคะ